นกยุงบอกพ่อว่า หงจะไปทำงานกับไอ้สิงห์เหรอ ฮะ
วันเป็นคนอนุญาตให้ลูกไปเองเลยจ้ะพี่
วัน แต่นั่นมันโรงงานน้ำพริกของอีมณีจันทร์อีนางชาติชั่วนะวัน วันให้ลูกไปยุ่งพวกมันทำไมอะ
เหมหงโตแล้วนะพี่ ลูกมีการมีงานเป็นของตัวเองทำฉันไม่อยากไปกะเกณฑ์ชีวิตลูก ในเมื่อลูกเลือกที่จะไปทำงานกับคุณสิงห์ เราเป็นพ่อเป็นแม่มีหน้าที่สนับสนุนไม่ใช่เหรอจ๊ะ
แต่แต่ว่า
พ่อจ๊ะ หงรู้นะว่าพ่อรักแล้วก็เป็นห่วงหงมาก แต่หงก็อยากให้พ่อเชื่อใจหงนะจ๊ะ หงสัญญาว่าหงจะไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ให้เสียมาถึงพ่อกับแม่ และในอนาคต ถ้าหงทำงานนี้สำเร็จ พ่อจะต้องภูมิใจในตัวหงมากแน่ๆ
โอ้หง พ่อภูมิใจในตัวหงเสมอลูกแต่
อืมอนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะสินชัย ให้ยายหงไปทำอะไรอย่างที่มันอยากทำอยากจะเป็นเถอะนะ อืม
นะจ๊ะ ไปดีกว่าค่ะทุกคนรีบขึ้นรถกันดีกว่านะคะยืนตรงนี้มันร้อนค่ะไป
ไป ไปลูกไป
หงไปก่อนนะจ๊ะพ่อ
ดีครับ นี่พี่เตรียมสัญญาจ้างงานคุณหงให้ผมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ รับรองว่าสัญญาเนี้ยไม่ขาดตกบกพร่อง แล้วก็ไม่มีผิดพลาดสักบรรทัดอย่างแน่นอนครับ
ดีครับ
สัญญาอะไรอ่ะ สิงห์จะทำสัญญาอะไรกับใคร
ก็สัญญาจ้างงานทั่วไปนี่แหละครับแม่
สิงห์จะจ้างใคร
แม่ครับ นี่แม่ให้ผมเป็นผู้บริหารโรงงานแล้วนะครับ หรือว่าแม่จะเอาคืนครับ ก็ได้นะครับ ผมจะได้ไปทำงานต่างจังหวัด ไปเป็นครูอาสาบนดอยเหมือนที่ผมชอบ ก่อนที่แม่กับยายจะมาลากผมกลับมาครับ
สิงห์ใจเย็นๆเว้ยอีมาดีเออ สิงห์ไม่ต้องไปไหนหรอกลูกอยู่บ้านเรานี่แหละนะ <laughs> ไอ้ตรีเอ็งรีบพาหลานข้าไปทำงานเร็วๆเข้าไป
ครับผม
ไปทำงานนะลูก
ได้เลยครับยาย สวัสดีครับ
ไปลูกไป
เชิญครับ
ขอบคุณครับพี่
ทำไมลูกฉันโตมามีนิสัยแบบนี้อ่ะแม่
<laughs> ไอ้สิงห์มันก็นิสัยเหมือนพ่อมันไงอิมนี โผงผางตรงไปตรงมาเชื่อมั่นในตัวเองสูง หัวรั้นไม่ยอมใคร เอ๊ นี่มันสันดานนักเลงอย่างไอ้สินชัยชัดๆนี่หว่า
อีบัวบานมึงจะพูดทำไมเนี่ยฮะอีปากรั่ว มึง อี บุญชู
จับตาดูสิงห์ไว้ให้ดีนะ ไม่ว่าสิงห์จะเอาใครออกหรือจ้างใครเพิ่ม ฉันต้องได้รู้ทุกเรื่อง ว่าไงบุญชู
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ก็สิงห์อะดิ พาลูกสาววันดีมาทำงานที่โรงงานเราเนี่ย
ฮะ นี่ แกจับตาดูมันเอาไว้เลยนะ ฉันจะเข้าโรงงานน้ำพริกเดี๋ยวนี้แหละ แม่ไปไปกับฉันฉันไม่มีวันยอมให้ลูกสาวอีวันดีเข้ามาทำงานในโรงงานน้ำพริกฉันเด็ดขาดไป
ดี
หัวเด็ดตีนขาดแม่ก็ไม่มีวันยอมให้ลูกสาวอีวันดีมาทำงานในโรงงานน้ำพริกเรา
แปลว่าแม่ไม่เคารพการตัดสินใจของผม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมก็ขอลาออกจากการเป็นผู้บริหารโรงงานแล้วกันนะครับ ผมจะได้ไปใช้ชีวิตอย่างที่ผมอยากเป็น ขอโทษทุกคนนะครับที่ทำให้เสียเวลา
สิงห์ ถ้าสิงห์ไม่ช่วยแม่บริหารโรงงานน้ำพริก และกลับไปเป็นครูอาสาบ้าๆบอๆบนดอย เราขาดกัน
แม่พูดเองนะครับ
สิงห์สิงห์ใจเย็นๆนะลูกยายไม่ให้สิงห์ไปไหนทั้งนั้นแหละ อิมานีมึงต้องยอมลูก แม่ มึงเป็นลูกกูมึงต้องฟังกู มึงยกโรงงานให้กับสิงห์ดูแลแล้วมึงก็ต้องเชื่อใจลูกมึง
นี่คือสัญญาฉบับใหม่ครับ เชิญคุณเหมหงเซ็นใหม่อีกครั้งหนึงครับ
ค่ะ
ยอมมันนะลูก ไปเถอะลูก
แม่ แม่ว่าอีวันนี้มันแปลกๆไหม ฉันแย่งผัวมันแท้ๆแทนที่มันจะแค้นฉัน แต่มันกลับยอมให้ลูกสาวมันมาทำงานกับลูกชายฉันอะ
แต่แม่ว่านะอีวันดีกับอีแก้วนี่แหละ มันมีแผนแน่ๆ
หรือว่ามันรู้เรื่องพินัยกรรม
ไม่น่าหรอกนะ เรื่องพินัยกรรมอะนะ อีพวกแม่ค้าหิวเงินจนๆอย่างพวกมันอะโอ้ย ถ้ามันรู้อะนะมันคงไม่ปล่อยให้เรื่องผ่านมายี่สิบปีขนาดนี้หรอก
โอ้ย แม่ ตราบใดที่ฉันยังหาพินัยกรรมไม่เจอนะ ฉันไม่มีวันไว้ใจมันหรอก
มึงก็ใจเย็นๆหน่อยอย่าไปขัดใจลูกมึงลูกมึงอะใจนักเลงเหมือนไอ้สินชัยพ่อมันนั่นแหละส่วนอีหงอะปล่อยให้มันทำงานในโรงงานไปก่อน แล้วมันดูซิว่าความอดทนของเรากับมันนะใครจะมากกว่ากัน แต่กูเชื่อว่ามึงคงไม่ปล่อยให้อีหงทำงานด้วยความสงบใช่ไหม
ไม่มีเลยสักวันที่ฉันไม่รักยังรักเหมือนเดิมทุกวัน ไม่มีเลยสักวันที่ไม่คิดถึงยังคิดถึงเหมือนเดิมทุกวันยังคอยดูแลรักเราเป็นยามเฝ้าหัวใจทั้งความจริงและความฝันทุกคืนทุกวัน จะมีเธอและฉันเสมอ